Trafficpro.
สวพ91เราพึ่งได้ เป็นสายใยเชื่อมถนนทุกเส้นทางคือน้ำใจโมกกันไม่เคยจืดจางสวพ91เราพึ่งได้
20:17 น.กลับมาเดินทางกันต่อกับสวพ FM91 และต้อนรับน้องตั้มนพรัตน์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับคุณนริกาครับสวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะฮะ
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะเข้าสู่ช่วงนี้นี่คุณขาไม่มี
อืม
jingle ไม่ได้สิมาแล้วยำข่าวค่ำ
ครับ
ยำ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 ข่าวค่ำ
FM91 Trafficpro.
ยำข่าวค่ำวันนี้โอ้
ฮะ
น้องตั้มคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะเริ่มต้นกันเลยเพราะว่าฝนตกหนักน้ำท่วมไม่น้อยเลยนะในพื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดน่านนี่เราเริ่มต้นกันเรื่องของฟ้าฝนก่อนเลยนะคะกทม
ครับ อืม ใช่ ครับ
60% ของพื้นที่สำหรับวันนี้ที่มีการคาดการไว้ฝนยังไม่ได้ตกนะ
อืม
แต่ขึ้นเหนือไปอุตรดิตถ์น่าน
คือ
ตกหนักเลย
ก็เอาเข้าจริงอย่างที่ได้บอกไปกันก่อนหน้านี้จากประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยคือมันจะมีในห่วงของผลกระทบ
ค่ะ อืม ค่ะ
จากฝนที่ตกหนักบริเวณทางพื้นที่ทางภาคเหนือ
อืม
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งจะมีผลกระทบไปจนถึง13กรกฎาคม
ถูกต้องค่ะ
นะฮะแล้วก็คือจากภาพที่ชัดเจนวันนี้
อืม
มี2จังหวัดที่ได้ติดตามก็คือที่จังหวัดน่านที่หนึ่งที่อำเภอเวียงสานี่ก็ต้องบอกว่าได้รับผลกระทบเยอะนะฮะรวมไปถึง่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์เองก็มีเรื่องของน้ำที่ท่วม
ค่ะ ใช อืม
สูงในหลายพื้นที่ฝนตกหนัก
น้ำป่าไหลหลาก
ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากใช่ถูกต้อง
น้ำท่วมฉับพลันแล้วก็ก่อนหน้านี้ทางปภ.เองเขาก็ออกมาเตือนไว้ก่อนแล้วนะว่า16จังหวัดเนี่ยให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากถึง13 กรกฎาคมอย่างที่บอกไปแล้วก็ล่าสุดวันนี้ฝนตกหนักต่อเนื่องค่ะ
ครับครับ อืม ครับ อืม
จังหวัดน่านจังหวัดอุตรดิตถ์นะก็เนี่ยแหละประสบปัญหาแล้วคุณผู้ฟังน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันนะคะแล้วก็มีพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบกันด้วยนะ
อืม
นะคะในหลายพื้นที่เลยของทั้งสองจังหวัดนะคะหลายหน่วยงานก็ลงไปให้การช่วยเหลือกันค่ะโดยเฉพาะที่บ้านต้นฝายตำบลน้ำมวบอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านเนี่ย
ครับ
ดินสไลด์ด้วย
อืมครับ
นะคะไปทับบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนหลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องตกหนักด้วย
ครับ
แล้วที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าอยู่อาศัยกัน3คน
อืม
นะมีผู้สูงอายุด้วย
ครับ
เพื่อนบ้านก็ไปเห็นเหตุการณ์นะคะก็เล่าแหละว่าโชคดีนะที่เกิดเหตุในช่วงเช้ามืด
อืม
คนในบ้านเนี่ยเขาตื่นกันแล้ว
ครับ
แล้วก็เนี่ยพอตื่นเช้ามาก็เริ่มทำความสะอาดบ้านก็เห็นไงว่าโอ้มีดินสไลด์ลงมา
ครับ
นี้ คุณผู้ฟัง
อืม
ก็ยังเล่าเพิ่มเติมอีกนะว่าน้ำป่าไหลหลากในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นน้ำท่วม
ครับ
ครั้งใหญ่ในรอบหลายปีเลยนะคะ
ถูกต้อง
ถึงแม้ว่าจะมีการแจ้งเตือนจากผู้นำหมู่บ้านให้ย้ายและอพยพไปอยู่บนพื้นที่สูงแต่น้ำก็ยังพัดมานะคะทำให้ข้าวของเสียหาย
ครับ
นะโดยทางด้านของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่านก็ได้มีการเปิดเผยเพิ่มเติมคุณผู้ฟังคุณผู้ชมบอกว่า จากเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเหตุน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินถล่ม
อืม
ในพื้นที่อำเภอเวียงสาเนี่ยก็มี พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะคะ8ตำบล
ครับ
หนักสุดนี่ก็คือตำบลน้ำมวบหมู่5นะคะไม่ใช่สิตำบลน้ำมวบมี5 หมู่บ้าน
อืม ครับ
แล้วก็ได้รับผลกระทบไป นะเห็นภาพแล้วเนี่ยโอ้น้ำเยอะมากนะน้องตั้มนา
ก็เอาจริงๆคือในหลายพื้นที่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นในพื้นที่ของอำเภอเวียงสานะจังหวัดน่านนี่แหละที่
ค่ะ
คือจริงๆเนี่ยมันฝนเนี่ยมันตกหนักต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ตั้งแต่ช่วงค่ำประมาณสัก 2 ทุ่ม นะครับของวันที่10กรกฎาคมเนี่ยแหละในพื้นที่
ต่อเนื่องมาเช้า 11 กรกฎาคม
ถูก ก็ หลังจากที่ฝนที่ตกหนักเนี่ยทำให้แม่น้ำสาขาต่างๆเนี่ยมันไหลเอ่อทะลักแล้วก็ไหลล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนในพื้นที่การเกษตรแล้วก็สิ่งสาธารณูปโภค
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยถ้าไปดูในเรื่องของหน่วยงานที่เขามีการลงพื้นที่ก็จะมีทั้งในส่วนของทางของปกครองของจังหวัดใช่ไหมแล้วก็ยังมีทางเจ้าหน้าที่ทหารด้วยนะครับซึ่ง
ค่ะ อ่า อ่า
ถ้าเป็นในฝ้าของทางทหารเองเนี่ยโดยช่วงบ่ายของวันนี้พลตรีบุญยฤทธิ์ เกษตรเวทินนะฮะ แม่ทัพ ขออภัยทางผู้บังคับการนะมทบ38ก็ได้มีการจัดกำลังพลชุดปฏิบัติการบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยนะก็ลงพื้นที่บ้านน้ำมวบที่คุณอนิกาบอกไปนะก็
ค่ะ
เพื่อเร่งให้การช่วยเหลือแล้วก็ฟื้นฟูบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยหลังจากเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งจากการปฏิบัติการของหน่วยงานเนี่ยพบว่าขณะนี้เนี่ยคือระดับน้ำก็ลดลงแล้วประชาชนในพื้นที่ปลอดภัยนะครับโดยกำลังพลได้ดำเนินการช่วยทำความสะอาดบ้านเรือนเก็บกวาดสิ่งของที่กีดขวางแล้วก็ฟื้นฟูสภาพความเป็นอยู่ให้สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติพร้อมทั้งสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยด้วยนะครับส่วนในมุมของทางจังหวัดล่ะเป็นอย่างไรกันบ้างก็วันนี้เนี่ยในช่วงบ่ายทางท่านผู้ว่า
อืม ค่ะ อืม
ราชการจังหวัดน่านนะคุณนนิกาก็คือทางคุณชัยณรงค์วงใหญ่นะครับวันนี้พร้อมด้วยทางนายอำเภอเวียงสาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีการลงพื้นที่ในการติดตามสถานการณ์แล้วก็เร่งแก้ไขปัญหาด้วยนะครับจากเรื่องของฝนที่ตกหนักตั้งแต่ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะครับก็ทำให้แม่น้ำสาขาต่างๆเนี่ยไหลเอ่อล้นอย่างที่เราบอกไปนะครับซึ่ง
ค่ะ อืม
ในพื้นที่ของอำเภอเวียงสานะฮะมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยทั้งหมดเนี่ย10ตำบล
ค่ะ
53หมู่บ้านนะครับโดยมีพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ย
อืม
1,524 คน 750 ครัวเรือนบ้านเรือนได้รับความเสียหายจากน้ำไหลบ่าเข้าท่วมเนี่ย160 หลังคาพื้นที่ทางการเกษตรก็ได้รับความเสียหายประมาณ 1,350 ไร่นะครับนาเนี่ย120 ไร่แล้วก็ยังมีสวนอีก50 ไร่สิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหายไปก็คือถนน
ค่ะ
15 เส้นทาง
อืม
คอสะพาน3ฝาย5แห่งแล้วก็เกิดเหตุดินสไลด์ปิดเส้นทางจราจรระหว่างบ้านหาดไร่หมู่1กับบ้านน้ำปุ สามัคคี
ค่ะ
หมู่3นะครับแล้วก็เส้นจราจรทั้งสองฝั่งไม่สามารถสัญจรไปมาได้ปัจจุบันเองเนี่ย
อืม
หมวดทางหลวงน้ำมวบนะฮะก็อยู่ระหว่างการดำเนินการแก้ไขนะก็เป็นต้นนะในส่วนทางพื้นที่จังหวัดน่าน
นะ อันนี้คือพื้นที่จังหวัดน่านนะคะ
ใช่ครับผม
ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะอีกหนึ่งจังหวัดอุตรดิตถ์ก็เหมือนกัน
ครับ อืม
นะอันนี้หน่วยงานราชการ
ครับ
นะคะอำเภอก็ได้ผลกระทบด้วยนะเพราะว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิอุตรดิตถ์สงเคราะห์แล้วก็หลายหน่วยงานเนี่ยต่างก็เร่งอพยพชาวบ้านนะจากพื้นที่เพราะว่าฝนตกหนักก็แน่นอนค่ะว่าน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมด้วยในช่วงเช้านี้แหละนะคะ
อืมใช่ ครับถูกต้องฮะ ใช่ ครับ
ส่วนที่ว่าการอำเภอฟากท่าบ้านพักข้าราชการแล้วก็สำนักงานหลายหน่วยงานนะเห็นบอกว่าน้ำท่วมนะคุณจมอยู่ใต้น้ำเลยบ้านพักในอำเภอด้วย
อืม ครับ ครับ อ่าฮะ
ส่วนถนนทางหลวงนะคะ ฟากท่าบ้านโคกหรือว่าถนนทางหมายเลข117นะถูกน้ำท่วมด้วย
อืม
กิโลหนึ่งนะคะเมื่อช่วงนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถสัญจรผ่านได้นะแล้วสักประมาณ
ครับ
5 โมงนิดๆคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะทางด้านของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุตรดิตถ์ก็มีการ
อืมครับ
รายงานเพิ่มเติมนะบอกว่าฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องแต่เมื่อวานเนี่ยจนถึงเช้าวันนี้
อืม ครับ
กระทบไปพี่น้องประชาชนกระทบไปนะคะ83หลังคาเรือน
ครับ
นะทางจังหวัดเขาก็มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเทศบาลตำบลฟากท่าก็ได้รับผลกระทบด้วยนะคุณ 120 ครัวเรือนนะคะ
ครับถูกต้อง ใช่ครับ
หมู่3บ้านบุ่งตำบลสองคอนและหมู่9บ้านวังขวัญตำบลฟากท่านะคะระดับน้ำสูง 1.50 เมตรไม่น้อยนะ
อืม
คะ
ครับ
แล้วก็มีการอพยพนะคะประชาชนบางส่วนนะเขาก็มาอยู่ที่ เทศบาลนะคะตำบลฟากท่า ซึ่งทางเทศบาลก็จัดตั้งเป็นศูนย์อพยพนะคะก็
ครับ
รวมๆแล้วเห็นบอกมีผู้ประสบภัยสักประมาณ70คน
อืม
นะ
ครับ
และทีนี้ถ้าไม่เพียงพอเขาก็มีการเตรียมเพิ่มเติมด้วยนะโรงเรียนอนุบาลฟากท่าก็อยู่ตรงข้ามกันนั่นแหละกับเทศบาลตำบลฟากท่านะคะก็จะสามารถรองรับผู้ประสบภัยได้อีกนะ
ใช่ ครับ
แล้วคิดว่าเพียงพอในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะแต่เขาบอกว่าอีกจุดที่กังวล
อืม
นะก็คือบ้านกกต้องเนี่ยมีสะพานตัดขาดอยู่
ครับ
ผู้ประสบภัย 83 ครัวเรือนอพยพนะคะอพยพไปอยู่ที่อบต.ฟากท่าประมาณ 10 คน
ครับ
เนื่องจากว่ากระแสน้ำแรงนะต้องใช้เรือเร็วจากมทบ
อืม
35 แล้วก็กู้ภัยอุตรดิตถ์เข้าไปให้การช่วยเหลือนะคะ
ครับอืม
อีกหนึ่งจังหวัดเดี๋ยวก่อนที่จะกลับมาเตือนกันว่าพื้นที่ไหนบ้างไปเห็นมาอีกหนึ่งพื้นที่น้องตั้ม
ครับ
นะคะก็คือที่จังหวัดนี่เลยตราด
อืม
นะคะ ขอบคุณทางด้านของสำนักงาน ฝ่ายป้องกันและปฏิบัติการของสำนักงานปภ.ตราดด้วยนะคะแล้วก็ห้องอัศวินภัยด้วยนะซึ่งทางด้านของจังหวัดตราดค่ะสถานการณ์ฝนตกหนักน้ำท่วมพื้นที่ตำบลประณีตและสตอเขาสมิงเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เนี่ย นะคะ น้ำที่ตกลงมาอย่างหนัก แล้วก็ท่วมพื้นที่เนี่ย
อืม
ลดลงบ้างแล้วนะ
ครับ
โดยเวลาประมาณ 18 นาฬิกาวันนี้นะคะสถานการณ์น้ำในพื้นที่ตำบลสตอและตำบลประณีตขณะนี้ระดับน้ำลดลงบ้างแล้วแต่ ยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดตลอดคืนนี้นะคะโดยทางสำนักงานบอกว่าหากมีฝนตกเพิ่มเติม
อืม
อาจทำให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้งนะคะ
ก็ เป็นภาพรวมนะฮะภาพรวมในเรื่องของทางพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยแล้วก็ที่จังหวัดตราดเนาะโดยทางพื้นที่
ใช่ ค่ะ อุตรดิตถ์ตราดน่าน
จังหวัดอุตรดิตถ์เองเนี่ยก็ ช่วงบ่ายเนี่ยทางผู้ว่าเขาก็มีการลงพื้นที่มอบสิ่งของบรรเทาทุกข์แล้วก็วางแผนหรือว่ารับฟังเรื่องของปัญหาเพิ่มเติมด้วยนะครับทีนี้ก็ต้องมาติดตามสถานการณ์กันต่อก็ปิดท้ายในเรื่องนี้อีกสักนิดนึงนะก่อนที่จะเบรกกันด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ปิดท้ายเรื่องไหนคุณจะให้ดิฉันเตือนก่อนไหม16จังหวัด
ก็ จะเป็นประกาศเนี่ยแหละจากกรมอุตุนิยมวิทยานะที่จะเพิ่มเติมกันก็คือเรื่องของฝนที่ตกหนักเนี่ยแหละ
มา ค่ะ
นะก็ จะกระทบไปจนถึง13กรกฎาคมอย่างที่บอกไปนะครับเพราะว่า
ถูกต้อง
โดยเฉพาะในพื้นที่ทางภาคเหนือเนี่ยก็จะมีที่เชียงรายพะเยาน่านแพร่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเนี่ย ก็มีได้รับผลกระทบเหมือนกันเนื่องจากว่าจะมีร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาตอนบนภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับแล้วก็ประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนจะเคลื่อนตามแนวร่องมรสุมพาดผ่านในบริเวณดังกล่าวในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะช่วงนี้ก็ต้องขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็ระวังอันตรายเกี่ยวกับเรื่องของฟ้าฝนด้วยนะครับ
นะ คะต้องระมัดระวังกันด้วยแล้วก็ทราบเป็นข้อมูลด้วยนะน้องตั้มนะเพราะว่าเรื่องของฝนตกน้ำท่วมนะคะโดยเฉพาะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเนาะ
ครับ ครับถูกต้องฮะ
นะก็ต้องระมัดระวังกันอย่างเต็มที่เราเองก็จะอัปเดตให้ด้วยเช่นเดียวกันในทุกพื้นที่นะคะเดี๋ยวจะให้เบรกก่อนใช่ไหมแล้วก็มา
ครับ ใช่
ย้ำกันต่อ
ใช่ถูกต้องยังมี2 ข่าวเดี๋ยวเราเพิ่มเติมกันด้วยนะฮะ
นะคะ ถูกต้องคุณผู้ฟังกลับมาติดตามกันต่อวันนี้มีเรื่องของภาษีด้วยใช่ไหมที่มีการเปิดเงื่อนไขใช่ไหมการเจรจาภาษีกับสหรัฐนะคะเดี๋ยวเบรกกันครู่เดียวกลับมาย้ำข่าวค่ำกันต่อกับสวพ91ค่ะ
ครับ ครับ
FM91 Trafficpro
จะออกไปทำงาน ไปช้อปปิ้ง ไปฟิตเนส หรือไปเที่ยว ก็หมดห่วงเรื่องบ้าน ถ้ามี ประกันภัยรักบ้านจากกรุงเทพประกันภัย คุ้มครองครบ ทั้งทรัพย์สินภายในบ้าน ตัวบ้าน และส่วนต่อเติม จากภัยธรรมชาติและไฟไหม้ สมัครทำประกันภัยรักบ้านได้ที่เว็บไซต์ หรือกรุงเทพประกันภัยทุกสาขา กรุงเทพประกันภัย แค่คุณทุกย่างก้าว ควรทำความเข้าใจในรายละเอียดความคุ้มครองและเงื่อนไขก่อนตัดสินใจทำประกันภัยทุกครั้ง
สำรวจซ่อมท่อล้างถังพักน้ำเราทำได้ เช็คระบบประปาภายในบ้านเราทำได้ หรืองานปรับปรุงระบบประปาทดสอบคุณภาพน้ำงานฝึกอบรมซอฟต์แวร์ระบบข้อมูลผู้ใช้น้ำเราก็ทำได้ ทุกงานประปามีคุณภาพบริการอย่างมืออาชีพเปลี่ยนงานช้างเป็นงานชิลด้วยบริการจากการประปานครหลวงข้อมูลเพิ่มเติมที่แอป MWA on Mobile และ Facebook งานประปาครบวงจรโดยการประปานครหลวงหรือโทร 1125 น้ำดีชีวิตดี
คนไทยได้ชัยโย ของหายได้คืน Thailand Lost and Found แจ้งข้อมูลคนหาย สัตว์เลี้ยงหาย ของหาย เก็บของได้ ส่งของคืนเจ้าของผ่านสวพ FM 91 โทรฟรีทุกเครือข่ายทั่วประเทศ 1644 ตลอด 24 ชั่วโมง www.fm91bkk.com Facebook และ X FM 91 Trafficpro คนไทยได้ชัยโย ของหายได้คืน โดยเงินชัยโย ประกันเงินด่วนครบจบที่เงินชัยโย
ทำงานมาตั้งนานยังไม่เคยได้แตะเงินล้าน แต่ซื้อสลากออมสินพิเศษวันนี้ รางวัลเดียวอาจเปลี่ยนชีวิตคุณ ออมสินแจกรางวัลใหญ่แห่งปี รางวัลเดียวเปลี่ยนชีวิตคุณ กับสลากออมสินพิเศษ 1 ปี ทั้งใบสลากและดิจิทัลโค้งสุดท้ายลุ้นรางวัลพิเศษมูลค่า 70 ล้านบาท พร้อมลุ้นรางวัลที่ 1 มูลค่าถึง 10 ล้านบาททุกงวด รับเต็มไม่เสียภาษีฝากง่ายที่ออมสินทุกสาขาและแอป MyMo ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 กรกฎาคม 2568
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ขึ้นรถไฟฟ้าให้คุณลดอะไรได้บ้าง ลดเวลาเดินทาง ลดการใช้รถส่วนตัว ลดการใช้น้ำมัน ลดมลภาวะเพื่อโลก รฟม.เข้าใจคุณ เข้าใจโลก จึงมุ่งพัฒนาโครงข่ายรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน ด้วยนวัตกรรม และพลังงานสะอาด เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทุกการเดินทางของคุณ เท่ากับได้ดูแลโลกนี้ไปด้วยกัน ขึ้นรถไฟฟ้า สะดวกสบาย ไม่ทำร้ายโลก รฟม.การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
MEA เตือนภัย มิจฉาชีพแอบอ้างหลอกลวงประชาชน ค่าไฟฟ้าผิดปกติ เก็บเงินค่าบริการนอกสถานที่ทำการ ล่อลวงให้รับบริการผ่านระบบออนไลน์ คลิกลิงก์เสี่ยงไม่น่าเชื่อถือ ขอให้ประชาชนฉุกคิด อย่าหลงเชื่อข้อความดังกล่าว ย้ำ MEA จะไม่ส่ง SMS ให้กับบุคคลทั่วไป ยกเว้นผู้ที่ทำธุรกรรมกับ MEA หรือรับบริการ MEA e-bill อยู่เท่านั้น สามารถติดต่อผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียทางการต่างๆ ของ MEA หรือ Line MEA Connect @MEA Thailand ของแท้ต้องมีโล่เขียว ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมง MEA พลังงานเพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร
ขึ้นรถไฟฟ้าให้คุณลดอะไรได้บ้าง ลดเวลาเดินทาง ลดการใช้รถส่วนตัว ลดการใช้น้ำมัน ลดมลภาวะเพื่อโลก รฟม.เข้าใจคุณ เข้าใจโลก จึงมุ่งพัฒนาโครงข่ายรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน ด้วยนวัตกรรม และพลังงานสะอาด เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทุกการเดินทางของคุณ เท่ากับได้ดูแลโลกนี้ไปด้วยกัน ขึ้นรถไฟฟ้า สะดวกสบาย ไม่ทำร้ายโลก รฟม.การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
เมจิกฟาร์มเฟสเอ้าทำจากน้ำมะพร้าวสด
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำมะพร้าวหอมอร่อยสดชื่น
เมจิกฟาร์มเฟสเอ้าทำจากน้ำมะพร้าวสด
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำมะพร้าวหอมอร่อยสดชื่น
โบราณว่าขวาร้ายส่วนซ้ายน่ะจริงใจที่สุดในโลก
แวะออโต้แบกดีไหม เรื่องรถครบจบไม่ไหว จริงใจจนต้องกดว้าวเลี้ยวมาทางซ้าย ให้ช่างสุดหล่อช่วยไหม ตรวจเช็คคุ้มค่ามั่นใจ ไม่ไปคงไม่ได้
เลี้ยวซ้ายที่ออโต้แบ็กศูนย์บริการรถยนต์ ครบเคลียร์จบทุกเรื่องรถออโต้แบ็กที่หนึ่งเรื่องความจริงใจ เชื่อมั่นได้ทุกบริการโทร 065 504 8000 เดี๋ยวมาเลย
เมจิกฟาร์มเฟสเอ้าทำจากน้ำมะพร้าวสด
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำมะพร้าวหอมอร่อยสดชื่น
เมจิกฟาร์มเฟสเอ้าทำจากน้ำมะพร้าวสด
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำมะพร้าวหอมอร่อยสดชื่น
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุพิทักษ์สันติราษฎร์ความถี่ 91 เมกะเฮิรตซ์ สวพ FM 91 Trafficpro กับออนิกาสุดเหลือ สนับสนุนโดยคิดถึงส่งออกคิดถึง DITP กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
กลับมาเดินทางกันต่อกับสวพ FM91 คุณผู้ฟังคะยังคงอยู่ในช่วงของยำข่าวค่ำค่ะ
ยำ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 ข่าวค่ำ
FM91 Trafficpro.
กลับมาเดินทางกันต่อช่วงนี้คุณผู้ฟังคะติดตามกันต่อเลยเมื่อสักครู่เราพูดคุยกันถึงเรื่องของฟ้าฝนใช่ไหมน้องตามแล้วก็
อืม
ผลกระทบที่ฝนตกหนักดินสไลด์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็มีการเตือนกันสำหรับการเฝ้าระวังนะคะในพื้นที่
ครับ อืม
16 จังหวัดนะที่เตรียมความพร้อมแล้วก็ตอนนี้ที่เห็นชัดๆเลยก็คือเมื่อสักครู่เราคุยกันอุตรดิตถ์น่านใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
จังหวัดตราดความจริงอีกหลายจังหวัดเหมือนกันนะจังหวัดแพร่นะคะก็ได้ผลกระทบเหมือนกันให้กำลังใจกันในทุกพื้นที่ทุกจังหวัดเลย
ใช่ ครับ อืม
นะโดยเฉพาะในจังหวัดที่มีการเตือนภัยกันไป
ครับ
นะคะส่วนตอนนี้มาต่อคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะที่บอกกันไว้ก่อนหน้านี้คุณคะเป็นยังไงกันบ้างอัปเดตกันต่อดีกว่าสำหรับการเจรจากับสหรัฐเงื่อนไขใช่ไหมภาษ
อืมี ก็ ยัง
ล่าสุด
เจรจากันอยู่แต่ว่าก็มีการวางแผนแล้วว่าเดี๋ยวคงจะต้องมีการคุย เรื่องของเงื่อนไขอะไรกันต่อนะอันนี้เอาแบบคร่าวๆเพราะว่าก็ม
ค่ะ นะเพราะเขามีการยื่นข้อเสนอเพิ่มเติมกันไปก่อนหน้านี้ด้วยนะแล้วก็ล่าสุดมาเป็น3เงื่อนไขใช่ไหม
ี อืม ครับ อืม ครับ
อัปเดตกันหน่อย
ก็วันนี้เองทางคุณพิชัยชุนหาวชิระนะครับรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยก็ได้เปิดเผยเรื่องของ3เงื่อนไขในการเจรจาภาษีการค้ากับทางสหรัฐนะฮะก็ยืนยันไม่ให้ไทยเนี่ยเสียเปรียบคู่แข่งแล้วก็เดี๋ยวเตรียมจะมีการสรุปข้อมูลในวันที่
ค่ะ
14 กรกฎาคมนี้นะครับวันนี้เองทางคุณพิชัยชุนหวชิระก็
ค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ระบุนะครับว่าวันนี้ก็ได้มีการเชิญทีมที่ปรึกษา
อืม
รัฐมนตรีอุตสาหกรรมรัฐมนตรีเกษตรนะรวมไปถึงรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็ทางพาณิชย์นะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาหารือกรณีที่ได้จดหมายจากทางสหรัฐนะที่มีการแจ้งอัตราการเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากไทย
ค่ะ
36%
อืม
นะโดยย้ำว่าการส่งออกขออภัยครับการส่งจดหมายดังกล่าวเนี่ยเป็นการเลื่อนเวลาให้เรายังไม่ได้เจรจาถึงที่สุดนะครับวันนี้จึงมีการทบทวนเพราะยังมีเวลาถึงวันที่1สิงหาคมนะเพื่อจะได้ข้อยุติกับสหรัฐโดยเมื่อวานนี้เนี่ยก็ได้มีการเรียกประชุมสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าไทยแล้วก็บริษัทใหญ่ๆว่าหากได้รับผลกระทบจะมีมาตรการรองรับอย่างไรซึ่งก็ได้ข้อสรุป3แนวทางในการเจรจานะคุณอนิกาก็คือ
ค่ะ อืม หนึ่งเลย
1 การนำเข้าสินค้าจากสหรัฐนะครับจะต้องไม่ให้ผู้ผลิตโดยเฉพาะเกษตรกรแล้วก็อุตสาหกรรมรายย่อยได้รับผลกระทบ2การนำเข้าสินค้าจะต้องดูแลให้ทั่วถึง
ค่ะ
ไม่ให้เกิดเรื่องที่ไม่เหมาะสมแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสในการทบทวนตัวเองให้สินค้าได้รับการกำกับดูแลให้มีประสิทธิภาพทั้งขาเข้าและขาออกนะครับ
อื ม
แล้วก็สามมาตรการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการขึ้นภาษีของสหรัฐโดยยืนยันนะครับว่าเราจะทำให้ดีที่สุดซึ่งเชื่อมั่นว่าหลายสิ่งที่ทำให้หลายเรื่องไม่ใช่เรื่องเฉพาะอัตราภาษีอย่างเดียวเป็นเรื่องอื่นๆประกอบด้วย
ค่ะ อืม
จะชี้แจงให้ชัดเจนแล้วก็หวังว่าจะได้ในส่วนที่ไม่ทำให้เสียเปรียบ
ค่ะ
และเชื่อว่าไทยเนี่ยจะไม่ได้รับผลกระทบสูงกว่าประเทศอื่นโดยจะสรุปข้อมูลที่ได้ประชุมกันรวมถึงที่ได้มีการหารือกับภาคเอกชนในวันจันทร์ที่
อืม
14 กรกฎาคมนี้นะครับว่ามีข้อเสนอใดที่จะต้องไปปรับปรุงเพื่อยื่นข้อเสนอเพิ่มเติมอีกหรือไม่
ค่ะ อืม
จากเดิมเนี่ยที่เคยเสนอสหรัฐไปแล้วเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมแล้วก็เดี๋ยวจะหาโอกาสในการพูดคุยทางออนไลน์กับผู้ปฏิบัตินะครับว่ายังต้องการอะไรอีกเพื่อทำความเข้าใจกันก่อนและปรับปรุงข้อเสนออีกเล็กน้อยหากจำเป็นก็จะพร้อมจะเดินทางไปพูดคุย
ค่ะ อืม ค่ะซึ่ง
นะครับโดยทางสหรัฐเองเนี่ย
ต้องการเจรจา
ถูกใช่
ภาษีเนี่ยเกือบทุกตัว
ใช่
สินค้าและผลิตภัณฑ์
อืม
โดยเฉพาะสินค้าทางการเกษตร
ครับ
แม้ว่าจะมีมูลค่าไม่มากแต่ที่เกี่ยวพันกับคนหมู่มากเนี่ยอาจให้ความสนใจมากหน่อย
อืม
ส่วนกรณีนะคะที่บอกว่ามีนายทักษิณมาร่วมประชุมวันนี้ด้วย
ครับ
นะคุณพิชัยก็เปิดเผยว่าตนเองเนี่ยเป็นผู้เชิญในฐานะที่นายทักษิณรู้เรื่องเหล่านี้ดี
ครับ
น่าจะให้ข้อคิดเห็นได้ดีนะคะนี่เป็นการให้สัมภาษณ์นะคะของทางท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะคุณพิชัยชุนหวชิระนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
เพิ่มเติมล่าสุดเลย
ก็เดี๋ยวดู
14 กรกฎาคมนี้มีความคืบหน้า
ถูก ก็เดี๋ยวดูความคืบหน้าอีกทีหนึ่งเพราะว่าเขายังต้องมีการเจรจากันต่อนะครับเพราะว่าคือไม่ใช่แค่ประเทศเราที่
ค่ะ อืม
ได้จดหมายล่อนมาเกี่ยวกับภาษียังมีประเทศถ้าถามว่าเป็นประเทศในแถบอาเซียนเองก็มีในหลายประเทศด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ นะ
แถบเอเชียเองเนี่ยก็ยังมีนะแต่ก็เดี๋ยวจะมีการทำการเจรจากันต่อไปนะครับ
อืม ค่ะมีเวลาถึง1สิงหาคมนี้แล้วก็14กรกฎาคมนี้นะคะ 3แนวทางในการเจรจาเนี่ยคงจะได้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะอันนี้ก็คือเรื่องของการเจรจาภาษีสหรัฐที่ทุกท่านก็คงให้ความสนใจกันอยู่ณตอนนี้แหละเพราะมีผลกระทบใน
อืม ครับ อืม ครับ ถูก ใช่ ครับ
หลายๆด้านด้วยนะคะที่จะต้อง
อืม
ดำเนินการกันต่อนะ
ครับ ครับ
มาต่อกันเลยนพรัตน์อีกหนึ่งเรื่อง
อ่ะ ปิดท้ายกันเรื่องของอาชญากรรมกันหน่อยก็เป็นเรื่องที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ค่ะ เห็นบอกมีไปบุกจับบุกค้นกันเหรอ
เป็นการบุกค้น3จุดใจกลางเมืองอุบลนะครับแล้วก็มีการจับกุมเจ้าของเว็บพนันแล้วก็แอดมินมีการยึดทรัพย์กว่า4ล้านบาทด้วยกัน
ค่ะ อืม ไม่น้อย
ครับนะฮะโดยวันนี้เนี่ยทางกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบกปอทนะฮะ
ค่ะ
ก็รวมนำกำลังเนี่ยเข้าจับกุมผู้ต้องหา3รายในฐานเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
เว็บพนันนี่แหละนะครับก็ บุกจับกุมบ้านพักของผู้ต้องหาในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีทั้งหมด3จุดด้วยกัน
ค่ะ
คือปฏิบัติการดังกล่าวเนี่ยคือสืบเนื่องมาจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปอทเนี่ยเขาทำการสืบสวนเกี่ยวกับเว็บไซต์
พนันออนไลน์
การพนันถูกครับผมเว็บหนึ่งนะโดยการทดลองเล่นในเว็บไซต์การพนันออนไลน์ซึ่งมีการจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์ในประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็นสล็อตออนไลน์คาสิโนอะไรพวกเนี้ยนะฮะก็เลยตรวจสอบจนทราบบัญชีที่ทำการรับเงินแล้วก็ถอนเงิน
อื ม ค่ะ อ๋อ
ใช่จากนั้นเนี่ยทางตำรวจเขาก็ได้มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินของบัญชีต่างๆที่อยู่ในกระบวนการนะครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ใช้เทคนิคการสืบสวนรวมถึงการตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วก็การติดตามบุคคลที่เกี่ยวข้องข้อมูลดิจิทัลเพื่อเก็บพยานหลักฐานก็พบว่ากลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยมีการฟอกเงินโดยเปลี่ยนสภาพทรัพย์สินเป็นเงินคริปโตเคอเรนซี
อืม ค่ะ อ
แล้วก็ทรัพย์สินือื่นๆเช่นรถยนต์นะฮะซึ่งก็ตรวจสอบสามารถระบุผู้ต้องสงสัยจำนวนหลายรายนะซึ่งมีบทบาทสำคัญในเครือข่ายทั้งเป็นผู้จัดการระบบ
ม ค่ะ อื
ผู้โอนเงินผู้รับเงินเป็นที่มาของการจับผู้ต้องหาทั้ง3รายนะที่เป็นเจ้าของบัญชีม้ารับแทงพนันซึ่งทำหน้าที่เป็นแอดมินคอยตอบแชทลูกค้าแล้วก็เติมเครดิตพนัน
ม อืม ค่ะ
ทำหน้าที่เป็นฝ่ายการเงินแล้วก็บัญชีแล้วก็เจ้าของเว็บพนันออนไลน์นะผลการดำเนินการต่อเป้าหมายเป็นทรัพย์สินนะฮะ
อืมอืม ค่ะ
ก็จากการเข้าปฏิบัติการนี่สามารถตรวจยึดได้ทั้งหมดเนี่ย17รายการรวมมูลค่ากว่า4ล้านบาทด้วยกัน
โอ้โฮ ค่ะ นะมีทั้งรถยนต์มีคอมพิวเตอร์มีโทรศัพท์มือถือนาฬิกาข้อมือหนังสือสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินพร้อมบ้านนะคะบิลเงินสดด้วยสำเนาใบฝากเงินสดแล้วก็สมุดบัญชีธนาคารรวมถึงนี่อายัดเงินในบัญชีธนาคารไปอีก
ครับ ครับ
2.8 ล้านบาทแล้วก็อายัดเงินนะในบัญชีคริปโตนะคะอีก
ครับ
200,000 บาท
อืม
แล้วเห็นบอกว่าจากการสอบสวน3คนให้การรับสารภาพเหรอ
ก็รับสารภาพครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีการนำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีแล้วก็เดี๋ยวคงจะมีการขยายผลกันต่อไป
ใช่ไหมคะ ค่ะนะคะ 3รายนี้เนี่ยคุณผู้ฟังร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อนะช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นพนันในการเล่นทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน
อืมนะฮะ ครับ ครับ
สมคบโดยการตกลงตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้สมคบกันและร่วมกันฟอกเงินนะคะ
อืม ครับอ่ะ
อ่ะอีกหนึ่งข่าวน้องตั้มจะมีข่าวอะไรไหมเพิ่มเติม
ครบแล้ว
ไว้ช่วงหน้านี่โปรยไว้ก่อนโปรยไว้ก่อน <laughs> ตก
โปรยโปรยไว้ถ้าผมงงเองเลย
ใจ โปรยไว้ก่อนนะคะช่วงหน้าหลัง3 ทุ่ม
นะฮะ อ๋อ ชั่วโมงหน้าก็ช่วงก่อน4 ทุ่มอะเนาะ
คุยกันสบายๆเดี๋ยวเชิญคุณผู้ฟังติดตามฟังกันนะคะเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งช่วงนะให้เราได้ติดตามกันเนาะก่อน4
อืม ครับ อ่า ใช่ ครับ
ทุ่มเพราะฉะนั้นยำข่าวค่ำวันนี้จัดเต็ม
ครบถ้วน
ครบถ้วนนะคะขอบคุณน้องตั้มนพรัตน์ด้วยและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอยู่ทางไลฟ์สดในช่องทางต่างๆด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ยำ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 